Barney is a dinosaur from our imagination, and when he's tall, he's what we call a dinosaur sensation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเพื่อแม่แพ้บ่ได้กับรายการที่จะพาน้องๆครับพบกับความสดใสของเด็กๆ มาทำภารกิจเพื่อคุณแม่ครับ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้เวลา5โมงเย็นครับและวันนี้เราก็ได้จดหมายจากน้องคนหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นจดหมายที่น่าสนใจมากๆที่น้องเขาส่งมาร่วมกับทางรายการวันนี้เราจะไปอ่านจดหมายของน้องให้ฟังกันครับ จดหมายของน้องนะครับก็คือสวัสดีค่ะหนูชื่อเนื้อว่านนะคะ อายุ 10 ขวบค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดหงส์นั่นเองหนูติดตามรายการนี้มานานแล้ว เห็นเพื่อนๆที่เข้ามาทำภารกิจกับรายการกันมากมาย หนูเลยอยากจะทำแบบเพื่อนๆให้ได้ค่ะ ที่มาแข่งขันในรายการนี้ หนูนะคะ น้องบอกว่าน้องมีจุดมุ่งหมายคือการสู้เพื่อแม่ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้คุณแม่หนูค่ะ ได้ทำอาชีพขายส้มตำทุกวัน คุณแม่จะต้องตื่นตั้งแต่เช้าครับ มาจ่ายตลาดเพื่อเตรียมของไปใช้ในการขายส้มตำครับ คุณแม่จะต้องเหนื่อยฮะแล้วก็อดทนมากๆในการขายส้มตำครับ และวันนี้ น้องเนื้อว่านอยากจะมาตอบแทนคุณของคุณแม่ฮะโดยการสู้ครับทำภารกิจที่ทางรายการจัดไว้ให้ฮะโดยสิ่งที่คุณแม่อยากได้ก็คือทีวีนั่นเองครับ โดยน้องเนื้อว่านทิ้งท้ายไว้ว่าคุณแม่เหนื่อยมามากแล้ว และวันนี้น้องอยากจะสู้เพื่อแม่ครับ อ่านจดหมายแล้วก็น้องน่าสนใจครับ อย่างนี้เราไปพบกับน้องเนื้อว่านกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ
Your friend too if you just make believe him.
ทำไมถึงอยากมาออกรายการนี้ครับ
เพราะว่าหนูเห็นคุณแม่ลำบากขายของทุกวันนะคะ หนูก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ด้วยค่ะ
อ๋อคุณแม่ของน้องว่านขายอะไรครับ
ขายส้มตำค่ะ
อ๋อขายส้มตำอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคนที่บอกรายการนี้ส่วนมากเขาอยากได้ของรางวัลกันแล้วน้องว่านอยากได้อะไรไหมคุณแม่ครับ
อยากได้ทีวีค่ะ เพราะว่าคุณแม่ ชอบบ่นว่าทีวีใกล้จะพังแล้วค่ะ แล้วก็ทีวีมันก็เก่าแล้วอะค่ะ
อ๋อก็เลยอยากเอาทีวีไปให้คุณแม่ใช่ไหมเอาไว้ดูกันทั้งบ้านเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
และปกติอยู่ที่บ้านได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็ช่วยพี่สาวทำงานบ้านอะค่ะ กวาดบ้านถูบ้านพับผ้า
แล้วพี่เห็นมีขนมที่บ้านด้วยคือปกติขายขนมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทุกเวลา6:30อะค่ะ ก็จะเอาของไปจัดแล้วอะค่ะ
อ๋อไปจัดขายปกติจะขายใครครับมันจะแบบอะไร
ขายนักท่องเที่ยวอะค่ะที่มาเที่ยววัดค่ะ
อ๋อ นอกจากน้องว่านจะขายขนมแล้วพี่รู้มาว่าน้องว่านเป็นมัคคุเทศก์ด้วย
ค่ะ
แล้วเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่แล้วเขาให้ทำอะไรบ้างครับของมัคคุเทศก์
ก็ให้พูดแนะนำนักท่องเที่ยวที่มารถขสมกค่ะ ให้แนะนำขึ้นไปไหว้อุโบสถเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชค่ะ
อ๋อก็คือพาเขาแนะนำว่าที่นี่เป็นยังไงยังไงยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราไปรู้เรื่องราวพวกนี้มาได้ยังไงหรือว่ามันด้วยความที่อยู่ใกล้บ้าน
ด้วยความที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ
อ๋อไม่มีคนมาสอนใช่ไหมเราอยากรู้เองอยากทำเองใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยดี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  ทั้งขายขนมด้วยแล้วก็ ทำเป็นมะกุเทศด้วยแล้วเราไม่เหนื่อยบ้างเลยแบบเห็นเด็กคนอื่นเขาเล่นกันแล้วเราต้องไปทำงานเราไม่เหนื่อยหรือว่าแบบอยากเล่นแบบคนอื่นบ้างหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าปกติเวลาขายของก็ขายอยู่ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยไหมหรือว่าเราขายคนเดียวไปเลย
ขายคนเดียวไปเลยค่ะ
แล้วหนูคิดว่าหนูมาออกรายการนี้หนูจะสู้ไหวไหม
สู้ไหวค่ะ
อ๋อเพื่อสู้เพื่อคุณแม่เราใช่ไหม
ค่ะ
เออดีครับ
Meet to play and sing with happy faces.
เออ
us lots of things.
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องเนื้อว่านครับน้องที่จะมาร่วมเล่นภารกิจกับเราในวันนี้ก่อนอื่นอยากจะถามน้องเนื้อว่านว่าน้องชอบวิชาอะไรเป็นพิเศษป่ะครับ
ชอบทุกวิชาค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนสอนค่ะ
อ๋อชอบทุกวิชาเลย
ค่ะ
และอย่างวิชาคณิตศาสตร์น้องชอบป่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่าคุณแม่สอนตอนช่วงปิดเทอมค่ะ
อ๋ออย่างนั้นดีเลยอย่างนี้วันนี้พี่มีภารกิจให้น้องทำเป็นภารกิจ Speed IQ เป็นของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
อยากจะรู้เลยว่ากติกาเป็นยังไง
ค่ะ
อย่างนั้นพี่มีโจทย์คณิตศาสตร์ให้น้องทั้งหมด5ข้อนะให้น้องคิดทั้งหมด3นาทีคิดว่าไหวปะ
ไหวค่ะ
สบายนะอย่างนี้
ค่ะ
อย่างนั้นเกมพี่ไม่ยากครับวันนี้พี่จะมีตัวช่วยให้น้องเป็นสมาชิกในครอบครัวของน้องเองมาช่วยคิดเลขกับน้องครับ
ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คิดเลขเร็วไหมปกติเป็นคนที่ชอบคิดเลขอะไรอย่างนี้ปะ
ชอบค่ะ เพราะว่าปกติคุณครูเขาก็ให้คิดเลขเร็ว อยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อคือโรงเรียนเขาสอนคิดเลขอย่างนี้อยู่แล้วอย่างนั้นไม่ยากแน่นอนครับเกมของเราในวันนี้นะทีมงานขอลูกเต๋าหน่อยครับ นี่ฮะเราจะมีลูกเต๋าครับซึ่งมีสมาชิกในครอบครัวของน้องอยู่ครับอาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างฮะ งั้นพร้อมจะโยนหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อย่างนั้น เอาไว้ดีนะเขาจะมาช่วยเราเล่นเกมนะวันนี้ เอาอย่างพี่นับ1 ถึง 3แล้วโยนเลยนะ
ค่ะ
เอาครับ1 2 3โยนครับ หลังจากที่น้องได้โยนไปเมื่อกี้น้องก็ได้เป็นพี่ชาย วันนี้น้องเอาพี่ชายมาเปล่าครับ
ค่ะ มาค่ะ
น้องพี่ชายของน้องชื่ออะไร
พี่ต้นค่ะ
พี่ต้นอ๋ออย่างนี้พี่ต้นมาอย่างนั้นเชิญพี่ต้นเข้ามาเลยดีกว่าไหม
ค่ะ
ขอเชิญพี่ต้นเลยครับผม
ค่ะ
อ่า
พี่ต้นมาพี่ต้นพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้น
ครับ ครับผม
พี่ต้นยืนตรงนี้เลยครับผม
อ่า
พี่ต้นเมื่อกี้ผมจะขอ อธิบายกฎกติกาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้น้องเนื้อว่านโยนได้พี่ต้นมาร่วมเล่นเกมกับเรา แล้วอธิบายกฎกติกาก็คือ
ครับผม
พี่ต้นต้องมาร่วมเล่นเกมกับน้องโดยพี่ต้นจะเป็นคน ดำลงไปเอาตัวเลขขึ้นมาให้น้องตรงนี้นะครับในระยะเวลา
ตัวเลขข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับในระยะเวลา 3 นาทีทั้งหมด5
อ่า
ข้อถ้าทำได้เราจะผ่านภารกิจไปแต่ถ้าทำไม่ได้เราถือว่าภารกิจจบลงทันที
อ่า
โอเคไหมพร้อมไหม
พร้อมฮะ
ช่วยน้องไหวปะครับวันนี้
ไหวฮะเต็มที่อยู่แล้วครับผม
รักน้องไหมเนี่ย สบายน้อง
น่า
อย่างนี้แล้วจะแต่งตัวอย่างนี้ครับแต่งตัวอย่างนี้ลงไปเล่นน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวถอดเสื้อซะหน่อยดีกว่านะ
อ๋อเอาซะหน่อยดีกว่า
ซะหน่อยดีกว่าซะหน่อย
โชว์ของซะหน่อยดีกว่าเอาซะหน่อยดีกว่า
เออ เอส ครับผม
โอ้โห
นี่
โอ้มีดาวมีอะไร
มีดาวด้วยมีดาวด้วย
อย่างนั้นผมว่าภารกิจวันนี้สนุกแน่นอนครับวันนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานที่ทำภารกิจ Speed IQ กับน้องเนื้อว่านแล้วฮะน้องเนื้อว่านพร้อมกับทำภารกิจหรือยังครับ
พร้อมค่ะ เพราะว่ามีพี่ต้นมาหนูคิดว่าชนะแน่นอนค่ะ
อ๋ อพี่ต้นมามั่นใจชนะแน่นอน
ค่ะ
อย่างนั้นพี่จะเริ่มจับเวลานะแต่พอพี่นับ3
ค่ะ
2 1แล้วน้องเนื้อว่านรีบทำภารกิจนะครับ
ค่ะ
โอเคครับอย่างนั้นมา เห็นโจทย์หรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
อย่างนั้นพร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะ3 2 1ไปเลยครับ
พี่ต้นคะ60ค่ะ
60มาแล้วครับ60อยู่นี่เลข6อยู่เนี่ยพี่ต้น6เอาไป
ดูนะ
0 0หา0แล้ว0นั่นไง0ไงเห็นยัง มาเร็วไปเร็ว ไอ้น้องช่วยดูพี่หน่อยวิ่งมาวิ่งมาแปะเลยวิ่งมาแปะเลย มาแปะเลยถึงไหมถึงไหมเอาแปะฮะช่วยเอา ไปอะไรอีกอะไรอีก
6บวก66เท่ากับ72ค่ะพี่ต้น
ไปเลยพี่ต้นไปเลยเลข72ไป
เลข2อยู่นู่นค่ะ
อันนี้แซงซ้ายไปแล้วครับแซงซ้ายไปแล้วแซงขวาไปแล้วโอ้โหแซงไปแล้วเอาตัวเลขมาเลย มา72พี่ช่วยแปะเอา อะไรอีกอะไรอีกเอาอะไรอีก
3บวก32เท่ากับ55ค่ะพี่ต้น
เอาเลยครับพี่ต้นเอา55ครับ
เลข 5อยู่นู่นค่ะ
55 ไหนเลข5มาเร็ว ไหนเอามาเร็วมาเร็วเร็ว น้องว่าช่วยดูพี่หน่อยเร็วช่วยดูพี่หน่อย
เลข 5ความอยู่หรือเปล่าคะ
ไหนครับไหนเลข5
อยู่ตรงนี้ค่ะ
มันไม่เห็นเลข5ครับไม่มีตรงนี้ไม่ใช่เลข5ไม่ใช่เลข5เลข5อยู่ไหน เลข5ฝั่งนู้นหรือเปล่า มีปะเนี่ยเลข 5อยู่ไหนเนี่ย
ความอยู่หรือเปล่าคะ
55 55อยู่ไหนเอ่ย55มีตัวเดียวด้วย เหลือ2 นาทีนะครับน้องว่านครับเหลือ2 นาทีครับเร็วเร็วเร็ว ต่อไปอะไรต่อไปอะไร
6 คูณ 11 เท่ากับ 66 ค่ะพี่ต้น
ไปเลยครับไปเร็วเราจะหมดเวลาแล้วเร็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 ว
ไหนอะ
66ครับ66ไหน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 
ความอยู่หรือเปล่าคะ
ลองดู
ค่ะ
ไม่มีฮะไม่มี เลข6อยู่ไหน6เลข6รู้จักเลข6ไหมเนี่ยเคยเรียนไหมเนี่ย อ๋อเหมือนโกรธกัน ตายแล้ว เจอยังครับใช่ไหมเนี่ย มาเลยใช่ครับใช่ สุดท้ายแล้วน้องว่านแล้วสุดท้ายแล้วจะหมดเวลาแล้วเร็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 ว มาพี่แปะให้มา เอาเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็วสุดท้ายไป
30 ลบ 17 เท่ากับ 13 ค่ะพี่ต้น
เอาเลยครับไปครับผม ไปครับไปไป
13ค่ะ เลข 1 อยู่นี่ค่ะเลข
ไปครับไปไหนก็ไปไป
3 อยู่นู่นค่ะ
มาจะหมดเวลาครึ่งไอ้30 วิแล้วเร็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 ว ไหนไหนเลข3ไหน มา ไหนเปล่านะหรือเปล่านะหรือเปล่า โอ้ย
เลข 1 อยู่นี่ค่ะ
นี่เลขหนึ่ง
เลข 3 อยู่นู่นค่ะ
เลข ไหนเลข3มานี่ไงเลข3นี่ไง นี่ไงไม่ฟังด้วย เลข3ไม่ฟังด้วย เร็วเร็วเลข15 วิแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วที่ไปแปะแล้วเร็ว เร็ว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  เร็วปั๊บปั๊บ มาพี่แปะให้พี่แปะให้ เอาละหลังจากเสร็จภารกิจครับเรามาถามพี่ชายกันดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างครับ <laughs> เหนื่อยไหม
คำเดียวแล้วเหนื่อยฮะ
<laughs> เหนื่อยครับแต่ว่าได้ช่วยน้องทำภารกิจก็โอเคเนาะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราจะมาตรวจดีกว่าว่าน้องทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับ อันแรกเลยครับ20คูณ3ครับ60ถูกต้องนะครับ6บวก66ได้ทั้งหมด72ถูกต้องครับ23บวก32ได้55ถูกต้องครับ6คูณ11 66ถูกต้องครับและสุดท้าย30ลบ17เท่ากับ13ถูกต้องนะครับแสดงว่าวันนี้ น้องเนื้อว่านครับผ่านภารกิจ Speed IQ เรียบร้อยแล้วนะครับและเราจะไปเจอกับน้องเนื้อว่านในช่วงหน้าในเกมตาวิเศษเห็นนะกับช่วงหน้าในรายการเพื่อแม่แพ้บ่ได้ครับ เอาละครับกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการเพื่อแม่แพ้บ่ได้กับเกมนี้ครับตาวิเศษเห็นนะโดยเราจะให้น้องว่านและพี่ชายครับร่วมกันหาขยะรีไซเคิลทั้งสองท่านรู้จักขยะรีไซเคิลไหมครับ
ใช่ครับผม
รู้จักค่ะ
ขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถนำไปใช้ใหม่ได้ครับเราจะให้ทั้งสองคนครับแยกขยะทั้งหมด10ชิ้นในระยะเวลาทั้งหมด3นาทีครับ ไปที่นี่ครับเราจะมีถังขวาก็คือถังที่สามารถรีไซเคิลได้แล้วก็ถังซ้ายครับก็คือ นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ฮะ เวลาคิดว่า3 นาทีคิดว่าพอไหมสำหรับการแยกขยะอย่างนี้
พอไหม
พอค่ะ
อ๋อสบายนะ
สบายฮะสบายสบายมาก
ช่วยกันสองคนสบายนะ
ค่ะ
งั้นพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วอย่างนั้นเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับและก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมกันเรามีอุปสรรคอีกหนึ่งอย่างครับให้พี่ชายและน้องสาวครับได้ร่วมทำด้วยกันก็คือเราจะมีเชือกครับนี่ฮะเพื่อเป็นการที่มันไม่ง่ายและยากเกินไปฮะให้พี่ชายผูกขา นี่ครับผูกขากับน้องสาวไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวน้องสาวจะเจ็บครับ
อ่า ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
เริ่มเลย ครับผมผูกด้วยกันเลยครับเราจะได้วิ่ง3ขาครับผม
อ่า
ผูกนี้นะฮะผูกไปเลยครับ
ครับผม
หลังจากนี้ผูกเรียบร้อยแล้วฮะอย่างนี้พี่ชายและน้องสาวคู่นี้คงพร้อมจะเล่นเกมกับเราแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
ถ้าอย่างนั้นเราพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมนี้นะฮะตาวิเศษเห็นนะไปกันเลยครับ
พร้อมค่ะ
ทั้งสองคนพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับอย่างนั้นเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ3 2 1ไปครับ เร็ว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 เนี่ยนี่ไงนี่ไงไม้บรรทัดเหล็กนี่ไม้บรรทัดเหล็กรีไซเคิลได้เนี่ยหยิบเลย เลยช่วยหยิบก็ได้ครับช่วยหยิบก็ได้มันจะได้เร็วหน่อยฮะ ไปครับไปเลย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 ครับไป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 
เฮ้ยเออ
ไปเลยครับไปเร็ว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 เวลาเดินอยู่ครับผมเวลาเดินอยู่ครับไปเร็วครับเร็ว เดี๋ยวกลับอ๋อสี่แล้วไปเร็วไปเร็วครับไปไปไป ไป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 
ผมหยิบ
ยังมีอีกครับยังมีอีกฮะขวดน้ำยังมีอีกครับแล้วก็มีรองเท้าแตะครับ
อ่า
กลับมาเลยฮะกลับมาเลย
เอา
ไปเลยครับไปไป ไปไปไป
ได้แล้ว
ครับ
นี่มาฝั่งนี้ด้วย มาฝั่งนี้ด้วย
สเปรย์ต้องใส่ฝั่งนี้นะ จะครบหรือยังจะครบหรือยัง
ได้หรือเปล่า
มันรีไซเคิลไม่ได้
ครบหรือยัง ครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับหยุดเวลาเลยครับ เอาหยุดเวลาเลยครับผม เอาละครับหลังจากที่น้องว่านทำภารกิจเสร็จแล้วครับเราก็จะมาตรวจกันดีกว่าว่าน้องว่านทำถูกต้องหรือเปล่าครับในถังแรกครับก็คือถังที่รีไซเคิลไม่ได้นั่นเองครับ นี่ฮะมันจะมี นี่ฮะ ก็เป็นถ้วยคนอร์รีไซเคิลไม่ได้ถูกต้องนะครับ อันนี้แน่นอนเป็นโฟมครับรีไซเคิลไม่ได้นะครับ แล้วก็ นี้ครับจะเป็น ถุงพลาสติกครับถือว่าน้องทำถูกต้องนะครับส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวจะให้พี่ชายและน้องสาวช่วยหยิบออกมานะ มีอะไรบ้างเรากำหนดไว้10 อย่างนะ10อย่างนะครับ
อ่า หรือเปล่า
เอาละครับส่วนถังที่รีไซเคิลได้เราจะให้พี่ชายและน้องสาวครับหยิบขึ้นมาดูดีกว่าครับว่าถูกต้องหรือเปล่าครับเอามาเลยครับ
อ่า
ขวดน้ำค่ะ
อย่างแรกคือขวดน้ำรีไซเคิลได้ไหมรีไซเคิลได้นะครับนี่คือ1ครับ ไหนอีกไหนอีกส่งมาให้พี่มา
นี่
อันนี้จะเป็นเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ๋อรีไซเคิลได้ครับข้างล่างมันเขียนอยู่ครับนี้2ครับผม
อ่า
อะไรอีกอะไรอีก
นี่ปืนฉีดน้ำครับ
ไหนพี่กินน้ำมาเลยน้ำ3ครับอันนี้3อันไหนอีก
นะครับ
4 5
5ครับ
ขวดน้ำ5ขวดน้ำ5นะครับ
6ครับ
6เล่นแต่หยิบไปขวดน้ำเนี่ยฉลาด
7ฮะ
7ครับรองเท้าแตะครับ
อ๋อฝาแตกก็มี
7นับเป็น7อยู่ครับ อะไรอีก ไม้แขวนเสื้อครับรีไซเคิลได้แน่นอนครับมันเป็นเหล็กครับเป็นโลหะครับ8ครับ อันนี้ไม้บรรทัดเหล็กครับ9ครับ อ๋อ10เป็นจานนี่ฮะรีไซเคิลได้แน่นอนครับถือว่าวันนี้น้องว่าและพี่ชายทำภารกิจที่2สำเร็จครับผม และช่วงหน้าครับเราจะให้น้องว่านครับและคุณแม่ของเขาครับมาทำภารกิจฮะ ทำภารกิจอะไรนั้นเราติดตามได้ช่วงหน้ากับ I Love Mom ครับกับรายการนี้ครับเพื่อแม่แพ้บ่ได้ครับ เอาละครับเราก็กลับมาสู่เกมสุดท้ายของเพื่อแม่แพ้บ่ได้ครับกับเกมนี้ครับ I Love My Mom ครับวันนี้จะให้คุณแม่ของวันนี้เอาคุณแม่มาป่ะครับ
เอามาค่ะ
อ๋อวันนี้จะให้คุณแม่มาร่วมเล่นเกมนะไหนคุณแม่อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ทางด้านนู้นค่ะ
อ๋อคุณแม่เชิญคุณแม่ทางนี้เลยครับผมมาเลยครับคุณแม่ครับ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ อ๋อคุณแม่อูครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้จะให้คุณแม่อูร่วมเล่นเกมกับน้องว่าน
จ้ะ
ปกติคุณแม่อูประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ขายส้มตำ
ขายส้มตำอ๋อพอดีเลยครับวันนี้เกมเราจะให้คุณแม่อูครับกับน้องว่านแล้วก็พี่ต้นครับสามแม่ลูกครับร่วมเล่นเกมกับเราก็คือตำส้มตำครับแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ผมในระยะเวลา5 นาทีทั้งหมด10 จานคิดว่าทำไหวไหม
ไหวค่ะ
คุณว่าคุณแม่ทำไหวไหม ไหวนะ ปกติไหวนะปกติเคยช่วยกันทำส้มตำอะไรอย่างงี้ป่ะพี่ต้นเคยทำไหมคุณต้นแต่งตัว
มีบ้างครับมีบ้างขายปกติก็ขาย
อะไรเนี่ย
ขายส้มตำปกติครับอากาศมันร้อน
อ๋อปกติอากาศมันร้อนก็เลยต้องแต่งตัวอย่างนี้โอเคนะโอ้สบายกันล่ะครอบครัวนี้
ใช่ครับผม อากาศมันร้อนหน่อย
อ๋อคือปกติก็ช่วยกันตำส้มตำบ้างใช่ไหมครับอ๋อดีเลยครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้ช่วยกันนะทั้งหมด5 นาที10 จาน เคยต้องทำอะไรเร็วขนาดนี้ไหม
ก็ยังไม่เคยนี่เป็นครั้งแรก
อ๋อคือปกติเคยมีแบบลูกค้ามาเร่งแบบตำแบบ 4-5 จานแบบเร่งๆอย่างนี้ป่ะ
ก็มีบ้าง
อ๋อแล้ววันนี้เราจะมี เหมือนเขาเรียกว่าของรางวัลจากทางรายการถ้าทำสำเร็จคุณแม่อยากได้อะไรครับ
แม่ได้
อยากได้อะไรจ้าน้องว่าน
อยากได้ทีวีค่ะ เพราะว่า
อ๋อทีวี
ที่บ้านทีวีมันเก่าแล้วก็มันใกล้จะพังแล้วด้วย
อ๋อทีวีเก่ามันใกล้จะพังแล้วก็เรียกว่าซื้อไปดูแบบดูเป็นครอบครัวทั้งครอบครัวเลยเนาะทั้งแบบคุณแม่และคุณพี่แล้วก็ลูกสาว ผมติดใจการแต่งตัวมากเลย
อากาศมันร้อนฮะอากาศ
อ๋อครับร้อน ยืนอย่างนั้น อย่างนั้นถ้าคุณแม่พร้อมไหมครับ พร้อมไหมน้องว่านพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พี่ต้นพร้อมไหมครับ
ร้อนครับ
โอเคครับอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกม I Love My Mom กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านส้มตำของคุณแม่อุแล้วฮะปกติ ตำส้มตำขายที่ไหนครับ
ก็ที่สวนหนูนาแล้วก็แถวตลาดกลาง
อ๋อตรงสวนตรงแถวนี้เอง
จ้ะ
ดีแล้วผมจะได้พาเพื่อนๆไปกินบ้างนะ
อ่า
และวันนี้ครับนอกจากที่น้องที่ต้องเดินไปเสิร์ฟเรายังมีอุปสรรคให้น้องเห็นเราจะมีกรวยทั้งหมด3กรวยนะให้น้องเดิน เดินอ้อมไปเรื่อยๆครับแล้วมาเสิร์ฟให้ทั้งผมแล้วก็พี่ชายของน้องนะ ไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะ
ปกติอย่างนี้เคยทำไหม
เคยค่ะ
อย่างนี้โอเคนะ
ค่ะ
พร้อมนะทั้งคุณแม่ทั้งลูกนะครับ
จ้ะ
พร้อมนะอย่างนั้นเราไปเริ่มเกมนะครับถ้าพี่นับแล้วเริ่มเลยนะ
ค่ะ
เอานะ3 2 1ไปครับเอาเลยครับ เอาเลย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  ไปช่วยคุณแม่เร็วช่วยคุณแม่ไปเลยช่วย มะละกอใส่ไหมไก่ต้องใส่ไหมไก่ใส่ไม่ได้กินไม่ได้ไม่ใช่ส้มตำไก่ไม่ใส่
ไก่ใส่ไม่ได้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่เห็นเขาไม่เห็นครับ เขาไม่เห็นอยู่แล้วรายการนี้สบายสบาย รายการนี้เขาไม่เห็นอยู่แล้วสบายสบาย
อะ
ใครกระเป๋ากินเขาจะกลับไปกินที่บ้านได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสม ไปเร็วไปเร็ว ถ่ายไปเลยครับพี่กินไปเลยครับพี่ต้นครับ เอ้ยดีเว้ยสั่งให้ทำอะไรก็ทำ เอาเลยครับ
โอ้โหมะเขือเป็นลูกเลย เอา
เอาเลยครับไปน้องบ้านไปเร็วไปเร็ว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  ไปแล้วเขากำลังรีบไปอยู่ฮะ ทันป่ะไม่รู้ผมว่าไม่น่าทันนะต้อง10ถ้วยนะ
เออ10 ถ้วยนู่นเนี่ย
10ถ้วยแต่อยากได้ทีวีต้องลองฮะต้องลองทีวีอยากได้ทีวีไหมเนี่ยไปดูจูเรนเจอร์กัน
ใจเย็นนะ
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไปพี่ตามไปพี่จับครกผิดด้านไหมเนี่ย
มันถนัดฝั่งนี้
ไปกินได้เนี่ยโอ้กินได้ทั้งปีไม่อิ่มอ่ะเนี่ย ไปถ้วยหนึ่งไป ไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับพี่ครับไปเลยครับ ไปแล้วน้องว่าเห็นพี่ชายไหมเห็นพี่ชายรออยู่เร็วแล้วพี่เขาอยากกินมากหน้าตาเขาอยากกินมากเลยน่ะ ดีนะถอดเสื้อได้กินเยอะๆไงกินเยอะๆจะได้แบบสบายๆไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ไหนเนี่ยหมดหรือยังเลยกี่ถ้วย เลยกี่ถ้วยครับน้องว่านครับ
เหลืออีก6ถ้วยค่ะ
โอ้ย6ถ้วยสบายไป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 
เขาก็มา ตักทีละ2 ถ้วยได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับแล้วแต่พี่ครับรายการเราสบายๆครับ
เอา
เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วนะครับผม ไปครับโอ้ยร้านพี่เล็กนะพี่ลองขยายร้านไหมผมเดินมาก็ลอง เร็วเวลาใกล้หมดแล้วนะโอ้ยฟ้าผ่าด้วย <laughs> ไปเร็วไปเร็ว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 
อีก2 ถ้วยค่ะ
อีก2ถ้วยนะอีก2ถ้วยเร็วอีก2ถ้วยเร็ว อีกนาทีเดียวเองเร็ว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  เร็วจะทันไหมเนี่ยจะเอาไหมทีวีจะดูไหมเนี่ย โอเคโอเคหมดแล้วครบยังครบยัง เร็วครับเร็วครับน้องว่านเร็วครับอีก2ถ้วยเร็ว
เอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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  ไปกินนี่ฮะพี่ต้นกินครับผม
อร่อยมากเลยครับ
ดีครับดีอร่อยมากครับพี่ต้นบอกอร่อยมากๆสุดยอดจริงครับบ้านนี้แสดงว่าวันๆไม่ทำเลยตำส้มตำอย่างเดียวครับ สบายมีเพลงฝรั่งให้ฟังด้วยเล่ สบายนะพี่ต้นเต้นไปได้นะเต้นไปได้เรื่อยๆนะพี่ต้น
อ่ะครบยัง
ครบยังครบยัง ไปเร็วเร็วเร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเร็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 ว ครบยังครบยัง
ผมนะครับ
ครบแล้วงั้นหยุดเวลาครับ <laughs> เดี๋ยวเชิญคุณแม่นั่งตรงนี้ก่อนดีกว่าครับน่าจะเหนื่อยกันแล้ว คุณแม่เชิญครับเชิญครับ
มาฮะ
เอาละครับหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จแล้วครับเราก็ได้ส้มตำครบทั้ง10ถ้วยเนาะเขาเรียก10ถ้วยแล้วกันนี่ถ้วยหนึ่งผมสุ่มขึ้นมาผมจะชิมให้ดูว่าอร่อยขนาดไหนเอากล้องนี้เลยนะ มาใกล้ๆผมเลยดีกว่า หนักๆอ่ะ หนักๆอ่ะ นะครับขนาดรสชาติยังอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้อยากจะให้คุณแม่พูดอะไรกับลูกนิดหนึ่งครับว่าวันนี้น้องว่านมาช่วยทำภารกิจแบบอยากจะได้คุณแม่อยากได้ทีวีน้องว่านก็มาทำภารกิจสู้เพื่อแม่อย่างนี้ครับ
อ่า ก็ขอบคุณน้องว่านที่มาช่วยแม่วันนี้แล้วก็ที่ไปขาย ความหวัง
อ๋อ
แม่ก็ดีใจ
คือน้องว่านปกติหลังเลิกเรียนก็ไปช่วยคุณแม่ขายส้มตำด้วยถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีคนหนึ่งครับน้องว่านมีไลน์พี่ไหมมีไลน์อินสตาแกรมไหมอินสตาแกรม
อ่า
<laughs> เราเล่นครับวันนี้ก็ภารกิจสำเร็จครับทางทีมงานขอทีวีหน่อยครับผม นี่นะครับเป็นทีวีสี 26 นิ้ว เนี่ยผมมอบให้คุณแม่แล้วก็นี่เลยครับ และแน่นอนครับใครที่อยากมาทำภารกิจกับรายการเราครับเพื่อแม่แพ้บ่ได้ส่งชื่อและที่อยู่ของท่านครับมาตามที่อยู่ Facebook ข้างล่างของทางรายการครับและใครที่น่าสนใจแบบน้องว่านนี้เราจะติดต่อหาท่านเองครับและสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครกันนั้นติดตามชมได้กับรายการสู้แม่แพ้บ่ได้และวันนี้รายการของเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว